สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดบวกประดุจแห่งแสงสว่าง วันนี้จะมาในคลิปสนุกสนุกไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็มาคลิปสั้นๆอีกเลย ศัตรูหมู่มาร เขาคิด จ้องจะทำอะไรกับคุณ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณวะสั้นอะ <laughs> ศัตรู คนที่คุณ ถ้าคุณรู้ตัวดีว่ามีศัตรูหรือว่า เป็นอาจจะเป็นใครก็ได้นะ จะเรียกว่าศัตรูหรือว่าคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเรา คนที่ไม่ชอบเรา หรือคุณไม่ชอบเขา <laughs> อะไร ก็ว่ากันไปนะ ว่าเขาคิดจะทำอะไรกับคุณอีกหรือเปล่านะ สนุกสนุกนะ อย่าซีเรียส แล้วก็สั้นๆ มีหมายเลขให้เลือกหนึ่ง สอง สาม ก็เลือกเลยนะ หรืออาจจะเลือกฟังทุกกองนะ ก็ฟังสนุกสนุกนะ มาเริ่มกองที่หนึ่งก่อนนะ กองที่หนึ่งอะ ศัตรู ใช้คำว่าศัตรูแล้วกัน สนุกสนุก <laughs> หมายเลขหนึ่ง เขาคิดจะทำอะไรกับคุณนะ หรือจ้องจะทำอะไรกับคุณหรือเปล่า ศัตรู อืม ศัตรูคุณนะ คือมองดูว่าเขาคนนั้นน่ะ ที่คุณรู้จักอาจจะ คุณอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้นะ ชาวกองที่หนึ่ง เหมือนสถานการณ์ของเขานะตอนนี้ เหมือนถูกบีบบังคับ หรือว่ามืดแปดด้าน มองหาทางออกไม่เจอ หรือว่า หรือว่าเขามองไม่เห็นหามองหาทางออกที่แบบว่า หรือสถานการณ์ที่เหมือน เขาจำเป็นที่จะต้องแบบว่าต้องมีความมุ่งมั่น เพราะว่า คุณเป็นคนที่ จะต้อง ช่วยอะไร หรือว่าทำอะไรให้กับเขาได้ คุณมีผลประโยชน์ต่อเขาเนาะ ศัตรู <laughs> อาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาเพื่อนในที่ทำงาน หรือว่ามีธุรกิจหรือทำอะไรร่วมกันน่ะ มัน ก็เอาเป็นว่าเขาคิดไม่ดีกับคุณนะเนาะ ก็เรียกว่าศัตรูแล้วกันหมายเลขหนึ่งนะ ถ้าเกี่ยวข้องในด้านการเงินหรือว่าผลประโยชน์อะไรนะ คือเขาเขาจ้องนะ จ้องนะก็ คือเขาต้องทำไงเขาเขาไม่มีทางออกเขาไม่มีทางออกแล้วเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่ให้ผลประโยชน์กับเขาได้ นะขออีกใบละกันชาวหมายเลขหนึ่ง อ๋อ แล้วก็ แบบว่า <laughs> มีความอิจฉาลึกๆแน่นอนเนาะศัตรูคนที่ไม่ชอบเรา เขาอยากให้คุณอะไรนะดูเขาดูชีวิตของคุณน่ะดูดูดีอะชีวิตดูดีชีวิตดูมีความมั่นคงแล้วอยากให้คุณรู้สึกเจ็บปวด ทรมานใจบ้างนะ อะไรแบบนี้ก็ มองได้ออกได้สองพลังงานเลยนะชาวหมายเลขหนึ่งถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับคนที่ เกี่ยวกับธุรกิจการงานอะไรนะคนในที่ทำงานเอ้ยหรือว่าคนที่แบบว่ามีผลประโยชน์อะไรร่วมกันนะเขาจ้องนะเขาจ้องเขาคิดไม่ดีกับคุณนะ ก็ใช้สติปัญญาของคุณดูให้ดีมองให้ออก นะ คือมีความตั้งใจมากที่อยากจะอา อาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูคุณดู อาจจะเชื่อใจได้อะไรแบบนี้แต่ว่าก็ระมัดระวังหน่อยก็ดีนะ เขา สามารถเอาผลประโยชน์จากคุณได้แล้วก็ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง ก็อาจจะมองชีวิตของคุณ อีกหนึ่งพลังงานนะพลังงานที่สอง มองดูชีวิตของคุณเนี่ยดูดีใช่ไหมไม่ลำบาก นะบางคนก็ดีเลยละ ไม่มีปัญหาอะไรดูเหมือนชีวิตจะดีดีเนี่ยเขาอยาก เขาคิดอยู่นะ คิดจะทำอะไรคิด จะทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำที่อยากให้คุณเจ็บปวดเจ็บใจอะ อะไรแบบนี้อยากเห็นคุณรู้สึกแบบว่ามีความรู้สึกเจ็บปวดอะไรบ้างอะไรนะ ดูดีจนน่าอิจฉานี่คือ พลังงานชาวหมายเลขหนึ่งนะ สนุกสนุกเลย <laughs> ต่อไปไพ่สำรับเดียว หมายเลขสอง หมายเลขสอง มาดูสิว่าคนที่เขาอิจฉาคุณหรือศัตรู ศัตรูเนาะศัตรู เขา คิดจะทำอะไร กับคุณ หมายเลขสอง อย่าซีเรียสนะแต่ถ้าเกิดว่า มันตรงอะไรกับใครระวังไว้ก็ดีหมายเลขสองศัตรู ศัตรูเขาคิดจะทำอะไรศัตรูหัวใจไหมเนี่ย <laughs> อืม ก็บอกแล้วยังไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเอาใครไม่อยากอะไรทั้งนั้นก็ยังจะมารักมาชอบ พยายาม <laughs> ศัตรูหัวใจ บางคนก็ถูกตื้อ ถูกตื้อถูกมาง้องงอน หรือว่า ฉันชอบเธอนะฉันรักเธอนะแต่งงานกับฉันเธอหรือมาร่วมชีวิตคู่อะไรศัตรูหัวใจ ก็อาจจะเป็นบางคนบางท่าน แบบว่ายังยังไม่พร้อมอ่ะเนาะยังไม่พร้อม อ่ะมาดูเองศัตรูหัวใจ อ่า เนี่ยจะมาขโมยหัวใจคุณทำให้จิตใจรวนเรไปบ้าง แต่เขาบอกไว้เลยถ้าคือศัตรูหัวใจถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นะ นี่นะคนดีแน่นอนนะคนที่ มอบความสุขความรักที่ดีให้กับคุณก็เป็นได้แต่ พูดถึงสถานการณ์บางคนบางท่านมันยังไม่พร้อมไงแต่เขา พูดถึงนะเขาก็ได้หัวใจคุณไปไม่มากก็น้อยแล้วแหละ <laughs> อ่ะ พลังงานดีชาวกองที่สองดีนะ แหมจะจะเดินทางมาหาด้วยแหละ จะมาเยี่ยมบางคนก็เอ่อ มาบ่อยก็ได้นะ มาเยี่ยมเอาของฝากของกำนันของถูกใจอะไรก็ได้เนี่ย พลังงานดี อืม และแน่นอนคุณก็ เขาก็ได้ใจ คุณไปแล้ว ศัตรูหัวใจมาแล้วอาจจะมีการเริ่มต้นเอ้า อะไรดีๆอ้อพลังงานดีนะเนี่ยชาวกองที่สอง เขาคิดจะทำอะไรอ่ะศัตรูหัวใจ <laughs> ก็นี่แหละจะมา จะมาหามาเยี่ยมเยียนถ้าเกิดว่า หรือว่ามาบ่อยๆเนี่ยมาแล้วก็ไม่ได้มามือเปล่ามีช่อดอกไม้ หรือมีของขวัญของของถูกใจอะไรก็เป็นได้ใบสุดท้ายนี่เปิดให้เยอะเลยอืมโอ้ตัดสินใจ ตัดสินใจพลังงานดีนะชาวกองที่สองอ่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณแหละศัตรูหัวใจคุณ <laughs> พูดไปเรื่อยผู้อ่านศัตรูหัวใจ บอกแล้วว่ายังไม่พร้อมไม่อะไรคิดก่อนนั่นนู่นนี่ก็ยังจะมาหมายที่หมายเลขที่สองออกไปแล้วต่อไปหมายเลขที่สาม ศัตรูเขาคิดจะทำ อะไรกับคุณ บอกแล้วนะมาเล่นเกมสนุก หมายเลขสาม หมายเลขสาม ศัตรูของคุณ เขาเป็นคนที่รักความอิสระนะ ศัตรูของคุณชาว หรือว่าคนที่เขาคิดจะทำอะไรไม่ดีกับเป็นคนนิสัยใจคอเขาเป็นคนที่โผงผางพูดแบบว่าคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นไม่เกรงใจใครเลยนะ เป็นคนที่มีความเด็ดขาดกับตัวเองไม่พอเด็ดขาดกับคนอื่นด้วยนะ เราพูดก็บางทีก็ อึ้งไปเลยเรานะ เป็นคนที่เสียสละ เป็นคนที่แบบว่า เอ๊ะเนาะ จะเรียกว่าศัตรูไหมเนี่ย กองที่สาม อืม เขามีความ ถ้าเกิดว่าคุณมีศัตรูกองที่สามนะ ลักษณะ นิสัยของเขาที่บอกไปเป็นคนที่มี พูดจาโผงผางตรงไปตรงมา เสียงดังฟังชัด <laughs> เออจะพูดอะไรกับเราเนี่ยเนี่ยคำพูดนี่แบบว่าตรงมากจนแบบว่า บางทีรู้สึกอายเลยเนาะ เหมือนเขาก็ ใช่เขาเป็นถ้าเกิดเขาว่าหมั่นไส้คุณเขาก็พูดตรงๆอะนะ จะตรงกับคุณหรือว่าไปพูดลับหลังคุณแล้วตรงกับใครก็ ว่าไปนะ เหมือนกับว่าเขารอคอยอะไร บางอย่าง คุณเคยให้ คุณเคยแบบว่าเคยช่วยเหลือเขาอะไรหรือเปล่าชาวหมายเลขสาม เคยให้หรือเคยเสียสละอะไรไปเนี่ย เหมือนแบบว่าใช่เขาเป็นคนตรงที่เด็ดขาดกับ กับตัวเองนะแต่กับคนอื่นเนี่ยความตรงนี่ก็หมายถึงว่าลักษณะ คำพูดของเขา ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าความจริงใจนะ ความจริงใจกับคุณนี่อีกรูปแบบหนึ่งเขาเคย ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเคยยืมของยืมเงินอะไร ของคุณไปคุณเคยให้เขาอะอ่ะเคยให้นะตอนนี้มันก็รู้แบบว่า เขาก็รู้สึกกลัวนะว่า จะคืนให้ไหมเนาะ เขาคิดจะทำอะไรต่อไป จะจะ เอ้าอันนี้ก็ผิดอีกวัน อ๋อศัตรู ศัตรูนี่แหละ มันผู้อ่านเรียกว่าศัตรูก็ก็ไม่เชิงว่าศัตรูแต่ว่าคนที่ คนคนที่ชอบพูดลับหลังหรือว่าต่อหน้าคนนะพูดแบบตรงๆโผงผางแบบว่าไม่เกรงใจคุณเลยแต่คุณก็เคยช่วยเหลือเขานะ แต่คุณก็ให้เขานะ อ่าเขาก็ อาจจะมีการทวงการทวงอะไรคืนถ้าเกิดว่าเขายืมเงินอะไรคุณทำอะไรให้กับเขานะคุณ มีการทวงก็มีโอกาสจะได้คืนนะ นะเขาคิดจะทำอะไรเขาก็มีโอกาสจะคืน สิ่งของหรือว่าเงินหรือว่าอะไรให้กับคุณนะ อ่ะอีกใบเนาะ ของสองของสามเปิดให้หลายใบดีนะ หรือไม่ก็จะบอกได้ว่า ศัตรู ถ้าใครรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะ ศัตรูที่ว่าผ่านมาเออ ไม่มองหน้ากันหรือว่าไอ <coughs> ที่แบบว่าชอบอะไรลับหลังเนี่ย รู้หรือไม่รู้ตัวอาจจะกลับมาเป็นมิตรก็ได้นะ อาจจะกลับมาเป็นมิตรอาจจะแบบว่า เข้ามาแบบว่าสานสัมพันธ์ฉัน มิตร เพื่อนอะไรก็เป็นได้จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ เขาว่าเขาก็ไม่คิดจะทำอะไรร้ายๆนะ ถ้าว่าเกิดเขาเอาของอะไรคุณไปคุณก็มีโอกาสจะได้คืนนะแล้วก็ อาจจะมากลับมาคุยกันอะไรดีขึ้นก็ประมาณนี้นะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง มาเล่นเกมนะก็ขอให้ท่าน โชคดี มีความสุขนะรักกันไว้จะดีกว่าเนาะดีกว่า มีศัตรูหรือสร้างศัตรู ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ